3 ทีมน่าจิ้มประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 27 มกราคมครับจะมีทีมไหนกันบ้างครับ เราไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ฝากหมู่บ้านไว้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาครอบครัวฟุตบอลนะครับที่มีคุณภาพแล้วกันนะครับ เข้ามาแล้วนะครับการันตีเรื่องความสดชื่นนะครับ และก็มั่นคงและปลอดภัยแน่นอนนะครับ แถมยังนะครับรับเสื้อกีฬาสวยๆนะครับไปใส่คนละ1ตัวครับ ปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่กันเพื่อน ส่วนวันนี้นะครับค่ำคืนวันเสาร์แบบนี้เหงาได้อย่างไรครับ และ 3 ทีมครับน่าจิ้มประจำค่ำคืนวันนี้จะมีทีมไหนกันบ้างครับ เราไปดูกันเลยครับเรามาดูทีมแรกกันก่อนเลยละกันนะครับสำหรับทางด้านของในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเวลา 3 ทุ่มครึ่งครับเป็นคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าบ้านเอาบัวครับทีมอันดับที่ 10 ของตารางครับเกมนี้จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนนะครับรองจ่าฝูงของตารางอย่างในด้านเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับก็ต้องบอกเลยนะว่าผลงานในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยไม่ข้ามกำแพงมาถึง 2 เกมติดต่อกันนะครับแล้วก็เกมวันนี้เนี่ยจะต้องมีเงื่อนไขนะครับอย่างน้อย 2 ตุงครับส่วน head to head คู่นี้นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าทางด้านเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกค่อนข้างข่มเลยทีเดียวครับเชื่อว่าวันนี้ไม่ใช่งานยากครับที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับจะบุกไปเก็บ 3 คะแนนครับยังไงคู่นี้นะครับวัดใจครับขอให้จิ้มไปทางด้านของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับการันตี 1 ประตูกันเพื่อนเราไปดูคู่ต่อมากันเลยละกันครับในศึก FA ครับนะครับกระเถิบไปที่เวลา 4 ทุ่มตรงครับเป็นคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านทัพยุงทองลีดยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับที่ 4 ของลีกครับเกมนี้จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนนะครับทีมอันดับที่ 15 ของลีกอย่างด้านพีมาร์กันเพื่อนคู่นี้ครับ head to head ครับก็ต้องบอกเลยว่าทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างลีดยูไนเต็ดครับตลอด 7 เกมที่ผ่านมาครับพวกเขาไม่เคยพ่ายให้กับทางด้านพีมัดแม้แต่เกมเดียวครับเก็บชัยชนะไปถึง 6 ครับเสมอไหนเสมอกันไป 1 ครับและเงื่อนไขที่ยกมาวันนี้ครับ1ตุงครับแฟนๆนะครับเชียร์ฟรีครับ2ตุงแฟนๆ happy ครับยังไงคู่นี้ครับวัดใจครับเชียร์ทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างทัพยุงทองลีดยูไนเต็ดครับวันนี้นะครับปิดประตูแพ้ครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเบียดชนะครับได้อย่างน้อยถึง 2 ตุงในค่ำคืนนี้เพื่อนส่วนคู่สุดท้ายครับศึกกัลโช่เซเรียอานะครับเป็นคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านม้าลายยูเวนตุสครับเกมนี้จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนนะครับทีมรองบ๊วยตารางครับอย่างด้านเอมโปลีนั่นเองครับก็ต้องบอกเลยครับว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยม้าลายยูเวนตุสลุ้นแชมป์เต็มตัวนะครับแล้วก็สถิติเกมนัดแรกเนี่ยม้าลายยูเวนตุสนะครับตบทางด้านของเอมโปลีถึงถิ่นนะครับ0-2ครับวันนี้นะครับกับเงื่อนไขนะครับ2ตุงครับแฟนๆ happy ครับผมมองว่ากลับมาเล่นท่ามกลางเสียงเชียร์แฟนบอลแบบนี้ครับไม่ใช่งานยากครับที่ม้าลายยูเวนตุสครับจะเก็บชัยชนะครับและเบียดชนะได้อย่างน้อยนะครับ2ประตูเลยครับยังไงวันนี้เนี่ยมีโอกาสครับที่จะชนะขาดเลยยังไงวันนี้วัดใจครับเชียร์ทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านม้าลายยูเวนตุสครับการันตี2ประตูเพื่อนและนี่คือ 3 ทีมน่าจิ้มครับประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 27 มกราคมนะครับชอบจัดขัดสวนแล้วกันนะครับส่วนใครที่อยากจะได้นะครับรับแนวทางเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นชุดโครงการอัลบั้มสวยๆครับหรือแม้กระทั่งขุนพลแม่ทัพในหมู่บ้านของเราครับก็ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังมาดีเลยครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์บรรทัดที่ 2 ได้เลยครับพร้อมเข้ามาสนุกด้วยกันนะเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้ครับผมขอให้เพื่อนเชียร์บอลให้สนุกแล้วกันนะเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ